บทที่เจ็ดพุทธานุสติ อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนัตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูนัตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควติ บทที่แปดธรรมานุสติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโก อกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐ ปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐสิ ปุริสปุคลาเอสะภควโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลีกาลนิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังปุ อุปสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวังมัง โปสัทธุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธิกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิเมวาทันตาปิยังกันตังสาลีปุนโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ <coughs> ทานังสัพเพชนาพาหูชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติ สีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตวันมังโปสัทธุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเทสิกิจจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิกิเนวะทันตาปิยังกันตังสาลีปุนตา ภะวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ จินดามณีปิยังมันตังยัสสังทาสังโกนังอุปสันติสีเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจะมหาราชาตะวันมังปาโสตุ โนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถิกิจิเทโวเยสโกปัชชังทัสมิกิเนวะทันตาปีกันตังสารีปุนโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจาทานังสัพเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ บทที่สิบเอ็ดสักกตวา สักกตวาพุทธารัตนังโอตกังอุตมังวลังหิตังเทวามานุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุ ปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมนตุเตสักกตวาธัมมารัตนังโอตกังอุตมังวลังปริลาหูปัสสมานังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปสเมนตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอตกังอุตมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังคเตเชนะโสตินา นาสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเตสากตวาพุทธรัตนังโอตกังตมังวลังหิตังเทวามนุสานังพุทธเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพทุคาวูปสเมตุเตสากตวาธัมมารัตนังโอตกังตมังวลัง ปาลีลาหูปัสมังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปสเมตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอตกังตุมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินา นาสันตุปันทวาสัพเพโลคาวูปสเมตุเตสากตวาพุทธรัตนังโอตกังตมังวลังตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสตินังนาสันตุปันทวาสัพเพทุกขาวูปสเมตุเตสากตวาธัมมารัตนังโอตกังตุมังวลังปาลีลาหูปัสมานังธัมมเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพพยาวูปัสเมตุเตสากตวาสังฆรัตนังโอตกังธมังวลังอาหุนายยังปาหุนายยังสังฆเตเชนะโสตินานาสันตุปันทวาสัพเพโลคา วูปัสเมตุเต บทที่สิบสองชินบัญชรชายาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหนังจตุสัจจาสะพังลัสสังเยปิงวิงสุนาลาสภาตันหังกาลาทโยพุทธาอัฏฐวีสตินายกาสัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสลา สีเส ปะติฏฐิโต มัยหัง พุทโธ ธัมโม ทวิโรจะเน สังโฆ ปะติฏฐิโต มัยหัง อุเร สัพพะคุณากโร หาทะเย เม อนุรุทโธ สารีปุตโต จะ ทักขิเณ โกณฑัญโญ ปิฏฐิภาคัสมิง โมคคัลลาโน จะ วามะเก ทักขิเณ สวาเน มัยหัง อาสุง อานันทรา หุโล กัสสโป จะ มหานาโม อุภาสุง วามะโสตะเก เกสะโต ปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะ ปะภังคะโร นิสสินโน สิริสัมปันโน โสภิโต มุนิปุงคะโว กุมารกัสสโป เถโร มเหสี จิตตวัฑฒโก โส มัยหัง วัฏเน นิจจัง ปะติฏฐาสิ คุณากโร ปุณโณ อังคุลิมาโล เจาปาลี นันทาสีวาลี เถราปัญจอิเม ชาตา นราเต ติลากามามาเสสะติ มหาเถรา วิชิตาชินาสาวกา เอเตสิติ มหาเถรา ชิตาวันโน ชิโนรัสสะชะลันตา สีลาเตเชนะ อังคา มังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสี ทักขิเนเมตัง สุตตะกัง ทัชคัง ปัจฉโตอาสีวาเม อังคุลิมาลกัง คันธโมรปรินตัญจา อาดานาติยะ สุตตะกัง อากาเสชาทานังสีอาสีเสสาปกาลสัญจิตาชินานา นาวะละสังยุตาสัตตปากาละลังกตาวาตาปิตาทะสัญชาทาพาหิรัญชันตุภทวา อาเสสาวินายังยันตุอนันตาชินะเตชะสะวโจเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเลชินา ปัญชลมันชัมหิวิหารันตังหีตะเล สัทธาปเรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสัพพาอิเจวะมันโตสุโคโตสุรโคชินานุภาเวนะทิตุ ปันทโวธัมมานุภาเวนะชิตาสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจารมิชินะปัญชเลที บทที่สิบสาม พาหุงมหากาฬ พาหุงสหัสมาภินิมมิตสาหุพันตัง คีเมขลังอุทิตโคราชเสนามาลัง ทานาทิธรรมวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกะมาพิยุชานิตัสสะพลันติง โคลัมปนาลวกะ มัคคะ มะทัฏฐายะขังคันตีสุนตะวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคีลิงคชาวลังอติมันตภูตัง ทาวากิ จักกะมะสนีวาสุธาลุนันตัง เมตัมปุเสกวิธินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอุคิตาคะขามาติหัตถสุธาลุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอีพีซิงข้าตามโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกาตวานะกาธามุทาลังอิวาคัมพินียาจินจายาทุทาวาจนังชนากายามัสสังเสเตนะโซมาวิจินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายะมติสัจจะ กะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิปชวิโตทิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภูชคังวิพุทังมหิทิงปูนเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอินทูปเทสาปิทินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกขาหะอิทิพุชาเคนะสุทันทหะทังธัมมังวิสุทธิชุติมิธิปกาพิธานังญาณาคเทนาวิธินาทิตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิ พุทธาชะ ยะมังคลาอัตถกถาโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันหีตวานาเนกวิวิธานิจุปันทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโลสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหิตายาสาภปาลินังปูเลตวาปาลมีสาภาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจวชนะโหตุเตชะมังคลังชยันโตโพธิยามุเลสักยานังนันทีวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยันสุชยามังคะเลอปลา ชิตาปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเลอภิเสเกสาภาพุทธานังอาคาปโตปโมทติ สุนาคตังสุมังคลังสุปปะตังสุหิตังสุขโนสุโมโหโตจะสุยิทัง ธัมมจาริสุ ปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาคินังปทาคินังมโนกัมมังปณิธิเตปทาคินาปทาคินานิกตวานาลาภาตาเทปทาคิเนภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเตภาวตุสัพพมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปัตติทานคาถา ยาเทวตาสันติ วิหารวาสินี ธูเป คะเล โพธิคะเล ตหิง ตหิง ตาธัมมทาเนนะ ภะวันเต ปูชิตาโสทิงกโรเตถะ วิหารมันทะเลเทลาจามัชมา นาวกาจะภิกขโวสาลาภิกา ทานาปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิสมาจะอิสลา สัมปานาภูตาสุขิตาภวันตุเต ชาลาภุชาเยปิจะอันทสัมภาวา สาเสทัสสตาอัทโวปปาติ กา นินญาณิกังธัมมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสากาโลตุสังขยังทาตุทีลังสตังธัมโมธัมมทารา จะ ปุคาละสังโฆโหตุสัมมาโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัพธัมปิ ธัมมจาริโนวุธิงสัมปาหุเนยามาธัมเมอริยปะ เวทิเตปัสสโนโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสเนธัมมทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสสโต วุธิภา วายา สตานังสมิทังเนตุเมธานิงมาตาปิตา จาอัตราชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวตาวิโยชนคาถา ทุกขปตาจานิทุกขาพยปตาจนิพายาโสกาปตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสกัมปันตังปุญญาสัมปทังสัพเพเทวมนุษย์ โมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานัง ทัทันตุสัทธายาสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรัตตาโหตุคาฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาภรปัตตาปัจเจกานันจา ยังพลังอรหันตานันจาเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะโสธีโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะโสธี นิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวด ในการ สาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงเจริญทั้งทางโลก และทางธรรมขอ ทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายและธรรมะเหล่านี้เพื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพร ให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ